ครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู ครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับคุณครู
ก็อยู่บ้าน เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้โควิดไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ
อ๋อ
ทำกิจกรรมอยู่บ้านทำไข่เค็มทำแคบหมูกับต้นไม้
อืม ครับอ๋อขายหลายอย่างเนาะคุณครูเนาะ
อย่างละนิดละหน่อยพอได้ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อครับครับ
<laughs> นิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะคะ
ครับ ไอ้ต้นไม้ของคุณครูนี่มีทุกอย่างเนาะ
ค่ะไม้มงคลมีต้อง200กว่าชื่อชนิด
อืมก็
ไม่แพงต้นละ100 200แค่นั้นแหละ
ครับ
50 บาทก็ยังมี
อ๋อก็คือเริ่มต้นตั้งแต่กี่บาทครับคุณชื่น
50ค่ะ
50ขึ้นไปเนาะคุณครู
ค่ะ50 บาท
ครับถ้ามีท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจต้นไม้มงคลเพื่อจะนำไปปลูกที่บ้านเนาะคุณครูก็มาหาครูคุณครูได้ที่บ้านโคกตาลเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะ ค่ะมีดินมีกระถางมีทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ดินก็มีกระถางใบละ15 20 25นี่ค่ะ
ครับ
ก็ได้พวกกับข้าวกับไข่เค็มแคบหมู
เออครับ
น้ำมันหมู
ไข่เค็มนี่ผมชอบมากเลยที่ผมชอบมาซื้อของคุณครูไปกินเนาะ
ค่ะ
อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ไข่เค็มผลไม้ตามฤดูกาลที่เขา คือเราช่วยกันในคนในหมู่บ้านเขามาส่งในสวนนะคะเราก็รับ
ครับครับ
ขายไว้ ไข่สดมั่งอะไรมั่งค่ะ
อืม
พอได้ <laughs>
แล้วไอ้สำหรับ งวดนี้เนาะคุณครู แล้วคุณครูฝันว่ายังไงบ้างครับสำหรับโค้งสุดท้ายนี่ครับใกล้เลขจะออกแล้วครับ
อ๋อ ก็โค้งสุดท้ายก็ คือฝันดีอยู่ค่ะฝัน เมื่อคืนหลังจากเรา ที่ถ่ายครั้งแรกไปแล้วเนาะมาฝันว่า เลขลอยมาเลขลอยมา เลข3ตัวลอยมา
อ๋อครับครับ
ค่ะไม่รู้ จะออกหรือไม่รู้หรือตรงเลขของใครก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่โชคของใครเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ กับฝันที่เขาเขียนให้3ตัว
โอ
แล้วก็มีเลขธูปอีก
้ ครับ
ก็จะให้3ตัวเนี่ย4หางกับ2ตัวอีก3หางนะคะ
ครับครับ
เพราะเราก็ซื้อไว้แล้ว เราก็ซื้อไว้
ครับ
นิดหน่อยตามฝันนะ
ครับ
อย่างเลขลอยมาก็เลข
อืม
279ลอย
2279
ค่ะ279
ครับ
ทีนี้มาวันต่อมาเราก็ฝันอีกใกล้สว่าง ตี 5:30น้องตื่นมา ว่าน้อง อยู่บ้านข้างตรงข้ามกันแหละแต่เขาไปมีแฟนอยู่จังหวัดอุดรเนาะเขาก็ กลับมาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อก็นั่งอยู่กับลูก กับหลานสาวใต้ต้นมะม่วงเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็มีคนหนึ่งเนาะยื่นมือมาแล้วก็มีกระดาษเขียนให้เรานะ
ครับ
เขียนให้ อีกตัวหนึ่ง3ตัวนั่นแหละ471
อ๋อ471
471ค่ะ 471เสร็จแล้วก็ บ้านเลขที่เกก็47นะคือคล้ายๆตรงกันเนาะ
อ๋อครับครับ
บ้านเลขที่ของพ่อเกนะ
ครับ
แกไปอยู่อุดรนานนั่นแหละ จนได้หลานได้อะไรแล้วก็มาเยี่ยมแม่
อ๋อ พอเขามาเยี่ยมเขาก็เขียนใน ตัวเลขให้
เขาในฝัน
ครับ
เขาก็นั่งอยู่กับหลานเขาเลยแต่ว่าไม่รู้ใครไม่รู้มันมี ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะเขาเขียนให้เรายื่นกระดาษให้เรานะ471อย่าง
อืม
นี้นะ
ครับครับ
ไม่รู้ว่าจะมันมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วแต่โชคของใครของมัน ทีนี้มาวันที่23 24
วันโกนวันพระ
วันโกนกับวันพระ
ครับ
ค่ะก็เราก็เคยสวดมนต์จุดธูปขอไอ้ไข่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ
ก็จุดธูปในห้องพระ ขอ พรจากไอ้ไข่ ก็ได้090
090
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอ อีกวันหนึ่ง คือตอนค่ำที่เราจะสวดมนต์นี่แหละเราก็ลองไปจุดดู ต้นกล้วยประหลาดเราเห็นอยู่ข้างบ้านเรานะ
ครับ
ปกติเราปลูกไม่เป็นปลูกแล้วมันมีหน่อมาสองหน่อแล้วก็หักลงเหมือนกัน ก็เลยลองเอาผ้าไปผูกสีแดงแล้วลองจุดธูปดูก็ได้ 039
อ๋อ 039ครับ
ก็ให้เขาไปดูเนาะเผื่อ ตัดเล่นใครมีโชคมีลาภก็ได้ อาจจะตรงเลขตัวเองฝันอย่างนี้นะเนาะ
ครับ ครับใช่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เลขสองตัวที่เราชอบมากๆก็คือ40 30 20 เพราะว่า
อืม
20นี่ตรงกับเลขฝาโลงของอาที่เสียชีวิต พอคุณอาผู้ชายเสียไปได้กี่วัน
ครับ
5-6 วันก็ คุณยายเสียตามอีก
ครับ อืม ก็เลขที่คุณครูชอบ
ค่ะแต่เราก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหละ
40
40
20
ค่ะ20 30พอ 30นี่ตรงกับเลขต้นกล้วยไง039
แล้วก็ 30
930
ครับ อ่ะเดี๋ยว
ก็
ก็ประมาณนี้เนาะคุณครูเนาะสำหรับความฝันแล้วก็ตัวเลขที่
ค่ะค่ะ ลอยมาแล้วก็ฝัน
ลอยมา
แล้วก็เลขธูป
ครับ
แล้วก็เลขสองตัว
เลขที่ตัวเองชอบ
เลขที่เราชอบสองตัวเราซื้อจริงๆเราตามมาเป็นปีแล้วนะก็เป็นตรงกับเลขรถเราไง
ครับครับ ครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะเขียนให้ดูค่ะ
ครับครับ
อันแรกก็จะเป็นเลขลอยมาเนาะ
โอ้ ครับเลขที่คุณครูฝันแล้วมันลอยคือลอยมาในความฝัน
ฝันแล้วก็ลอยมาในความฝัน ลอยมาในความฝัน ลอยมา ก็คือ
27
279
279เนาะคุณครู
พอเป็นต่อมาก็เลขฝันใกล้สว่างฝันใกล้
ครับ
สว่าง สว่างก็เขาเขียนให้471
471
ทีนี้เลขธูปวันพระ ธูปแรก ในห้องพระนั้น090
อืมเลขสวยเนาะคุณครู
ธูปกล้วยธูปกล้วย039
ครับ
ทีนี้เราชอบเลขสองตัว เราชอบ ที่เราซื้อเยอะกับเพื่อนอ่ะซื้อลอตเตอรี่อ่ะซื้อรัฐบาลอ่ะ
โอ้
นี่เราซื้อไว้นี่ ค่ะ
อืม ก็ประมาณนี้เนาะคุณครูเนาะครับ
ค่ะแค่นี้คือไม่เยอะดอกมันตรงคือเลขมันคล้ายๆกันที่เรา ถ่ายให้ครั้งแรกที่เราให้ยังติดอยู่นะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมเขาดูแป๊บนึงเนาะ
ค่ะทีนี้แต่61เราก็ยังตามอยู่นะ
ครับครับ
91อาจจะเป็น1661ก็ซื้ออยู่
ครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็คือเลขที่คุณครูฝันครับว่าเลขลอยมาตามความฝันนะครับคุณครูมองเห็นเป็น279ครับแล้วก็ฝัน
ชอบ0 ความฝัน เขาเขียนให้ใกล้สว่าง
ครับก็คือ279นี่คือ
ลอยมา
เลขลอยมาครับ แล้วก็มีเลขที่ว่าคุณครูฝันเห็นญาติพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมบ้านครับแล้วก็มีกลุ่มคนที่นั่งอยู่นำกันนะครับเขาเขียนเลขยื่นให้คุณครูคือ471ครับ แล้วก็เลขที่คุณครูมักจุดธูปครับทุกวันพระครับ วันพระวันโกนทุกครั้งครับคุณครูเพิ่นสิจุดนะครับที่เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับก็คือ090ครับ แล้วก็ มีอีกเลขหนึ่งก็คือเลขต้นกล้วยครับปีกล้วย มันขึ้นมาหลังบ้านคุณครูนะครับมันขึ้น
มันเป็นประหลาด
ครับมันขึ้นมาแบบแปลกๆมันงอโค้งคุณครูว่า
มันงอ
คุณครูเลยลองไปขอโชคเบิ่งครับ ก็ได้ตัวเลขมาคือ039ครับ ส่วนตัวเลขที่คุณครูมักก็คือ403020ครับก็ประมาณนี้ครับงวดของวันที่2พฤษภาคม65ครับท่านผู้ชมครับ
โค้งสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้ายของคุณครูครับ
แล้วแต่ค่ะ
เพราะคุณครูคือเลขเพิ่มเติมของคุณครูนะครับ 69
ค่ะ เพิ่มเติม69เป็นเลขที่ขนศพ ของคุณอาผู้หญิงที่ตายที่หลังเมื่อวันที่26รถขนศพมา69
อ๋อเพิ่มเติมเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะเพิ่มเติมคือมันสวยอะ
เป็นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ 69
ครับที่ ครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วออกของคุณอาผู้ชาย 58ขนมาเหมือนกัน 58ตอนนี้มาของแกตายตามกันนะหมายถึงว่าไอ้
ครับ ครับ
คุณอาผู้ชายตายวันที่13
ครับ
ทีนี้แกมาตายวันที่26หรือรถขนศพแกมาเลขที่ 69 ของคุณอาผู้ชายตอนวันนั้นขนมา58
อ๋อครับ ก็ออก58เนาะ
จ้า
อืมครับขอบคุณครับคุณครู
นี่ก็เพิ่มให้ไง
ครับ
เรามีแต่เลขแบบมันน่าซื้อนะ
น่าสนใจเนาะคุณเนาะ
น่าสนใจนะแต่ไม่รู้ออกไหม
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะแล้วแต่ดวงของใครก็อยากให้มีโชคมีลาภทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
จะได้ แบ่งเงินมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ
มีเงินเนอนคุณเนาะ ครับ
ก็ฝันก็ฝันดีอยู่
ครับ
ออกไม่ออกก็อีก <laughs> ไม่รู้จะอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับไอ้เลขตัวไหนนะที่คุณครูบอกว่าเป็นฝาโลงของคนที่เสียไป
นี่ค่ะเสียไป220
20
จ้ะ220 3 ตัวถ้า2 ตัวก็20
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
อายุเกก็78เมียเกตายตามหลังก็77
ก็คือตัวเลขที่คุณครูให้มานี่ก็คือ
ตายสดๆ
มีแต่ที่ตัวเลขที่แบบว่าหามาจากสถานที่สำคัญสำคัญเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือญาติเสียหรือน้องชายของแม่
ก็มี ครับ คุณครูก็ซื้อไว้แล้วเนาะ
ค่ะซื้อไว้แล้ว
ครับ เลขที่ชอบก็คือ 4030
ค่ะ ซื้อเยอะ40
อ๋อ 40 นี่7ใบ
7 ใบ 7 ใบแต่อันอื่นๆมีอย่างละ2 ใบ3 ใบ
ครับครับ
79 90
ครับก็ประมาณนี้เนาะคุณครูเนาะครับก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเผื่อได้ใครมีโชคมีลาภอยากให้มีโชคมีลาภทุกคนได้ถูกทุกคนนะคะ
ครับ ผมก็ขอบคุณครูมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับที่มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้รวยรวยๆเนาะครับคุณครูครับสวัสดีครับ
อยากให้ทุกคนมี ค่ะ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  ถูกทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขของคุณครูดวงเฮงเนาะค่ะ คุณครูฝัน2 คืนเนาะค่ะ คืนแรกกับฝันว่าเลขลอยมาเนาะค่ะ คุณครูฝันว่าเลขลอยมาก็คือเลขที่เขาบอก ลอยมาคุณครูเห็นชัดๆเลยก็คือ279เนาะค่ะ แล้วก็ฝันอีกคืนหนึ่งก็คือฝันว่าคนมาเขียนเลขให้ก็คือ471นี่คือเลขฝันเนาะค่ะ279 471เนาะค่ะ แล้วก็จุดธูปวันพระคุณครูสิจุดทุกงวดเนาะค่ะ วันพระที่คุณครูจุดพระแรกก็คือ090แล้วก็ธูปต้นกล้วย คุณครูมีต้นกล้วยประหลาดขึ้นอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ คุณครูก็เลยจุดธูปก็เลยได้เลขมากก็คือ039เนาะค่ะ ส่วนคุณครูบอกว่าเลขที่คุณครูชอบมากแล้วก็ซื้อไว้แล้วซื้อเยอะเนาะค่ะ ก็คือ40 30 20 20นี่ไปตรงกับเลขฝาโลงคุณอาของคุณครูนำเนาะค่ะ คุณอาของคุณครูที่เสียชีวิต ไปตรงกับเลขฝาโลงพอดีเนาะค่ะ แล้วก็เป็นเลขที่คุณครูมักเลยก็คือ20เนาะค่ะ40 30 20นี่ก็คือเลขที่มักแห้งเนาะค่ะ และก็เลขที่ค้นศพของคุณอาของคุณครูกลับมาคุณอาผู้หญิงเนาะค่ะก็คือ69คุณครูบอกว่าคุณอาผู้ชายเสียชีวิตรถขนศพมางวดที่แล้วก็คือ58ออกตรงๆเนาะค่ะ คุณครูก็เลยคิดว่าอาจสิมา69บ่เพราะว่า ขนศพคุณอาผู้หญิงออกตรงๆ58ขนศพคุณอา อีกท่านหนึ่งก็คือขนมากก็คือ69เนาะค่ะ คุณครูก็เลยบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านถือเลขอะเนาะค่ะ คุณครูก็บอกเมิดเนาะค่ะ มีเลขหยังก็บอกเมิดบ่มีกักไว้เนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเลขโค้งสุดท้ายของคุณครูดวงเฮงเนาะค่ะ ค่ะ เลขก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ผมแก้สิเทียบให้เบิ่งนี่ก็คือเลขต่องวดเนาะค่ะ อันนี้คือเลขต่องวดเนาะค่ะ เลขต่องวดก็มี 928 ที่ฝันต่องวดเลยก็ค่ะ ก็คือ 928 59 แล้วก็ 117 เนาะค่ะ อันนี้คือเลขต่องวด อันนี้คือเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิงถ้าสิเบิงไปแล้วก็เป็นเลขบ่หลายโตหรอกค่ะ คล้ายๆกันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือมี27 29เนาะค่ะ อันนี้ก็9229คือกันเนาะ ค่ะ ค่ะ คุณครูมักนะเลข71เนาะ117คุณครูฝันคนเขียนให้ก็471ก็เป็นเลขคล้ายๆกันเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขธูปคุณครูก็90ค่ะ เนี่ยแล้วก็มีเลข mark แล้วค่ะ คุณครู mark ไว้ให้เลยเลขที่ชอบมากก็คือ40 30 20เนาะค่ะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ แนวทางของคุณครูงวด2 พฤษภา65ค่ะ โชคดีมันหมานะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ